คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ รอบนี้มาอยู่กันในหน้าเกมแปลกใหม่นะครับ <laughs> เกมใหม่แต่ว่าเก่าแล้วนะ ซึ่งมาได้สักพักแล้วนะครับ ผมเคยเข้าไปเล่นนะ แต่ไม่เคยลงคลิป แต่เล่นไม่บ่อยนะครับ ผมไม่ค่อยมีดวงกับมันหรือว่ายังไงไม่รู้นะ แต่ว่ารอบนี้มาในช่วงกู๊ดลักนะครับ ในรอบแรกเลย ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะ
Okay.
นี่ กำลังจะเริ่มนะครับนะ แต่คนนี้ก็ขอมาให้ปั่นไก่ให้ดูหน่อย โอ้แต่รอบนี้เกมมันไม่ค่อยน่า ไม่ค่อยน่าเล่นนะสำหรับผมนะ รอบเก้า เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ สองค่ายค่ายละสี่เกม ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแต่เขามาขอให้ปั่นไก่ให้ดูก็จัดหน่อยละกันนะครับ อ่ะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปลุย อ่ะมาครับ จัดมาทุนสามร้อยนะ สามร้อย เอาไปห้าดีกว่านะครับ เบ็ดสิบไม่น่าจะแบกไหวนะกับเกมนี้
Okay.
เพราะเห็นเขาบอกว่ามันเข้ายากเข้าเย็นนะ โอ้สองบาท แต่เกมนี้จากที่ผมดูๆนะครับ แล้วก็ไปดูของคนอื่นมาด้วยนะ คือถ้ามันเข้าฟรีอ่ะต้องลุ้นให้ไอ้ Y นะครับ ตัว Y นะ มันอยู่ช่องที่สองกับสาม เพราะว่าบางที Y อยู่ช่องสองหรือว่าช่องสามตัวเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับ ไม่แจกนะ ยังไงเพื่อน โอ้โห เงียบไปเปล่า โอ้โห โอเค เอ้ย ได้มาคอมโบ สามสิบสอง มา เทอร์โบไปนะครับ อุ้ย สิบได้เอ้ย scatter จะเข้าเลยก็ได้นะ ยังไงเพื่อน โอ้โห <laughs> เชี่ยจริงๆ เหมือนจะคอมโบนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้แพงหรือว่าแรงเวอร์นะ อัตราการจ่าย เออ ยังไง มึงไม่แตกกูจับมึงต้มเลยนะ อือหือหกบาท เงาเงาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอ้ยสิบได้ เอ้ย scatter มาดิอย่ารับรับล่อล่อ มาก็มาเหอะไอเวน โบ๊ะบะปะเท่ง โอ้โหยังได้ไก่ ยังไงเพื่อน เคหนึ่งก็ได้อะ โอ้โห ไอไก่เวน จัดมานะครับ สามสิบหมุน อือหือ อ๋อ แต่ถ้า scatter ลงมันจะชะงักนิดนึงนะ มึงชนกันเชี่ยอะไรดี ได้ทีแล้วไม่ถึงบาท อุ้ยไอเชี่ยมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย ด่าไปด่ามาเข้าฟรีนะครับ เนี่ยมันต้องลุ้นไอตัวตัว วาย ตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ช่องที่สองกับสามนะ นี่อุ้ยนี่เห็นไหม ช่องที่สองยังไม่ได้ อือหือ แล้วก็หมุนน้อยด้วยนะ อุ้ยแตกในปะเนี่ย หมุนแค่แปดนะครับ อือหือ หลอกฝันกูอีกละ ยังไงเพื่อน โอ้โห โอเคมีไว้ ขอให้ได้ใช้ อุ้ยไอเชี่ยนี่ นี่มันต้องอย่างนี้ ไว้ ช่องสองกับสาม มาดี มาดี ยังไงเพื่อน เอาดิ โอ้โห เต็มเต็ม ไก่ ไอสัตว์แต่ไก่มา สองร้อยสิบ โอ้โห เชี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ
Wow.
โอ้ โอเค รอดตายนะ หนึ่งพันยี่สิบหก บาท
Okay.
ได้อยู่ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงกับเกมนี้เลยอะ พันสองแล้วอะ หาไหม <laughs> อยากหยุดนะครับ อยากหยุด แต่ว่า อ่ะ ผมใช้อีกหนึ่งฟรีแล้วกัน ถ้ามันเข้า ถ้ามันไม่หมดซะก่อนนะ ยังไงเพื่อน อือหือ เสียดายวายชิบหาย มาเยอะทำไมก็ไม่รู้ สิบสาม นั่นไง จอดสนิท อืม เพิ่มเบ็ดมา อ่ะ จัดไปเบ็ดสิบ แต่ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย ผมขึ้นเบ็ดยี่แล้วนะ ทุนขึ้นพันอย่างเงี้ย แต่เกมนี้ ผมไว้ใจไม่ได้นะครับ ไอ้ไก่เหี้ยนี่ ผมเคยเล่น ไม่กี่ครั้งเองนะ ตั้งแต่มันมา ไม่ถึงห้าครั้ง นะครับ มาลงมาลองอะไรเงี้ย แล้วก็เข้ายาก นะ อุ้ย หิวไก่มา สามสิบที ส่วนมากเอาเศษมาปั่นมาลองนะครับ แล้วก็ ไม่เข้านะ <laughs> ตังหมดซะก่อน อือหือเงียบ อะไรวะ ถ้าไม่เข้าจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะ ยังไง โอเคมีไว้ นี่ไง ไว้ไม่ได้ใช้อ่ะ ใช้ทีเดียว โอเค อือได้ไก่ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง อุ้ย ได้อะไรวะ กรงเล็บไก่เหรอ อะไรอ่ะ โอ้โห เหลือเก้าร้อย ยังไงเพื่อน อืม อุ้งตีนไก่ <laughs> เออ โอ้โห ไหวเป้าวัยรุ่น ยังไง ไก่สาม <laughs> ผิดสี ไอ้เชี่ย มาครับ จัดไป เบ็ดยี่ ดูว่า มันจะเข้าฟรีก่อนหรือว่า เราจะตังหมดก่อนนะครับ เบ็ดแพงด้วยนะ ถ้าเข้าก็ดี ยังไง อือหือ สักหน่อยเถอะ โอ้โห เจ็ดบาท โอเคมีไว้ อุ้ย มาแล้วครับมา โอ้โห เข้าฟรีเป็ดยี่ โอเคจบนี้ผมพอนะ อืม โอเคถือว่าเพิ่มคูณไป ได้สิบ อ่ะคูณหกละ เฮ้ย มึงอย่ามาโกหกหลอกลวง นั่นไง โอ้โห แต่ยังมีลุ้น ลงมาเหอะ แตกในโชว์ไปเลย เพราะไก่แจ้ อือหือสงสัยไม่ชอบไก่แจ้ <laughs> ยังไงอะ โอ้โห เชี่ยจัด bet ยี่นะเฮ้ย จะน้อยหน้ากว่า bet ห้าเมื่อกี้ไม่ได้นะ โอ้ย ยังไงวะ อุ้ย มีวาย เอ้า สี่ร้อยยี่ โอ้ยเชี่ยเอ้ย ห้าร้อยหกสิบสอง โอ้ กลับมาพันสองเหมือนเดิม ไม่เอาแล้วนะครับ พอนะเลิก เลิกแล้วนะครับ ไม่เสี่ยง โอ้เกมเชี่ยอะไรวะเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเขาฟรีไปแล้วเราก็ต้องลุ้นให้มัน ให้วายอ่ะมันเข้าช่องสองช่องสามไม่ได้นะครับ ส่วนมากมันไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่นะ หรือว่าผมไม่มีดวงก็ไม่รู้ แม่งเล่นเกมนี้แล้วหิวไก่ต้มเลยเนี่ย โอ้โห ไก่ชนเชี่ยอะไรเนี่ย ก็ถือว่ามาเล่น <laughs> มาเล่นจัดตามคำขอนั้นนะครับ ผม save ตัวเองไว้ดีกว่านะ เออ bet ยี่นะเนี่ย พูดแล้วโมโหไม่หาย โอเคสำหรับรอบนี้พอครับ พอเอาทุนมาสามร้อย กำไร อันนี้พันสองกำไรเก้าร้อยห้าสิบนะครับ โดยประมาณนะ เลิกครับเลิก อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ